สวัสดีจ้ะท่าน
คนที่ดีใจที่สุดอีกคนหนึ่งที่ตาออดกลับบ้านก็คือพ่อเพิ่ม ระหว่างนั้นสิ่งที่พ่อเพิ่มและตาออดคุยกันด้วยความสนุกสนานคลึกครื้นก็คือความวิวัฒนาการแห่งภาษาไทย เริ่มด้วยวิธีสะกดการันที่ตั้งขึ้นใหม่ ไปถึงถ้อยคำสำนวนที่ทางการกำหนดให้ใช้พูดกัน
นะจ๊ะ
อะไรกันนี่
อ้าวท่าน
คุณหลวง ตาออสพูดอะไรกันฟังดูแปลกพิลึก
อ้าว
ฉันไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อน
ถ้าท่านไม่เข้าใจนี่ก็แสดงว่าท่านนี่เป็นคนไม่มีวัฒนธรรมละสิ <laughs> เฮ้ย
คุณหลวงนี่เลิกพูดเล่นสักทีได้ไหม แล้วมันเรื่องอะไรกันทำไมจะต้องพูดจาแบบนี้ฉันอยากจะรู้นะ
คืออย่างนี้นะครับคุณแม่ ทางท่านเนี่ยนะครับเขามีการให้เราใช้ภาษาใหม่ อย่างไอตัวสะกดที่เราเคยใช้ใช้อยู่เนี่ยเขาก็ตัดออกไปเยอะเลย อย่างเช่นคำว่าธงเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาใช้ทอทหารแล้วมันก็แปลกดีเหมือนกันนะคุณลุงนะและอย่างที่ออสเรียกคุณลุงท่านเนี่ย คุณลุงอธิบายแล้วกัน
ฉันว่าทางที่ดีเนี่ยนะ ท่านคงจะเริ่มศึกษาหาความรู้ดูได้แล้วจะได้ดูเป็นคนมีวัฒนธรรมสูงสมกับเป็นดอกไม้ของชาติหน่อยนึง <laughs> คำมันไม่ยากหรอกง่ายๆไม่ให้จำไม่กี่คำในการเริ่มต้นอย่างเช่นคำว่าฉันท่านไม่จะขอบใจขอโทษ <laughs> แค่นี้จำไม่ขึ้นใจซะ
คือ เขาให้เรียกตัวเองเนี่ยว่าฉันแล้วก็ใช้เหมือนกับว่าคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ยว่าท่าน แล้วก็ต้องตอบรับด้วยคำว่าจ้ะ แล้วเวลาเราจะปฏิเสธเนี่ยเราก็บอกว่าไม่ แล้วก็ขอโทษก็ขอโทษนะขอบใจก็ขอบใจ ใช่ไหมคุณลุง
อืม ใช่ยังง่ายจะตายไปเอางี้อย่างนี้ฉันจะถามแม่พลอยว่ากินข้าวหรือยังฉันก็ต้องถามว่าท่านรับประทานข้าวแล้วหรือยังจ๊ะ ถ้าแม่พลอยกินแล้วแม่พลอยก็ตอบว่าจ้ะฉันรับประทานแล้วขอบใจ <laughs> แต่ถ้าแม่พลอยยังไม่รับประทานเอ้ยยังไม่กินก็ต้องตอบว่าไม่ฉันยังไม่รับประทานจ้ะ
อ่ะดูเถอะคุณหลวงทำหัวเราะร่วนอยู่ได้ฉันไม่เห็นมันจะน่าสนุกตรงไหนเลยน่ากลุ้มออก
เอ้าเอายังไงได้ล่ะแม่พลอย เมื่อเหตุการณ์มันมาถึงป่านนี้เอาแล้วอ่ะ เมื่อเช้าเนี่ยนะ ฉันออกจากบ้านมาฉันเรียกแม่อีหนูมา <laughs> บอกว่ามาจูบลาฉันทีตรงหัวกระไดนั่นน่ะแม่แกโมโหฉันใหญ่เลยไล่ตีฉันก็แทบตายหาว่าฉันเนี่ยหลอกแกไปให้เด็กดูถูกเอาได้ดูสิคนไม่มีวัฒนธรรมนะ <laughs> เลยไม่เข้าใจเสียดายนะอยู่กันมานานอยู่กันมาตั้งแต่เป็นดอกไม้สด จนเดี๋ยวนี้เป็นดอกไม้แห้งไปแล้ว
นี่ ไอ้ดอกไม้อะไรนี่มันอะไรกันคุณหลวงฉันได้ยินหลายหนแล้วนะ
ดอกไม้เหรอ ดอกไม้เขาก็หมายถึงผู้หญิงอะไรแม่พลอย เขาเปรียบผู้หญิงเป็นดอกไม้ของชาติยังแม่พลอยเนี่ยก็เป็นดอกไม้ดอกหนึ่ง แต่ว่าเป็นดอกที่เริ่มจะเหี่ยวและกรอบแล้ว <laughs>
คนเราเนี่ย ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน เห็นจะมีความสุขเท่าอยู่ที่บ้านก็คงจะไม่มี ไปอยู่ที่อื่น ถึงมันจะสะดวกสบายยังไง มันก็เหมือนกับไม่ได้อยู่ที่บ้าน คงเป็นเพราะเรารู้ ว่าที่นั่นมันไม่ใช่ แต่ที่นี่คือบ้านของเรา
ก็ออสรู้อย่างนี้แล้วทำไมไม่กลับมาอยู่บ้านให้มันตลอดไปล่ะลูก พี่อ้านนะก็ก็บ่นอยู่อยากให้ออสกลับมาอยู่บ้านสักที
ออสอยากทำงานนะครับคุณแม่ ออสอยากทำอะไรก็ได้ ทำอะไรให้มันมากมากขึ้นไป ให้มันเป็นประโยชน์ อย่างเวลาออสดูเขาขุดแร่ขึ้นมาเนี่ย แร่ทุกก้อนทุกเม็ดที่เขาขุดขึ้นมา พอถูกนำจำหน่าย แล้วมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ ออสรู้สึกว่าออสมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ออสรู้สึกดีใจ ที่ไม่ได้มานั่งกินนอนกินเปล่าๆ ตอนนี้ ออสไม่ใช่คนก่อนแล้วนะครับคุณแม่ ได้ออกไปจากบ้าน ไปทำงาน แล้วก็ได้อยู่คนเดียว ออสก็เลยเปลี่ยนไป ออสอยากทำอะไรให้มันมากที่สุด ในเวลาที่เร็วที่สุด ก่อนที่ออสจะตาย ออสรู้ คุณแม่อยากให้ออสกลับมา แล้วก็ไม่ไปอีกเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณแม่รักลูกอะ ลูกขอก็แล้วกัน คุณแม่อย่าขอร้องลูกเลย เพราะถ้าคุณแม่บอกอะ ลูกก็จะไม่กลับไป แต่ลูกก็คงจะไม่สบายใจเป็นที่สุด เพราะต้องทิ้งงานทิ้งการที่ค้างเอาไว้แล้วก็ทำไม่เสร็จ ขอให้ลูกได้กลับไป สะสางงานที่ค้างเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วลูกจะกลับมา
แล้วแม่ต้องรออีกนานไหมออส
อันนี้ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็อยู่ที่ว่า ลูกจะกลับไปสะสางและทำงานให้มันเสร็จ และลูกจะวางใจได้เพียงใด ว่าถ้าลูกมาแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะดำเนินไปได้ แต่ก็คงจะไม่นานกระมังคุณแม่ เพราะลูกเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อ เห็นลูกจะไม่เบื่ออยู่อย่างเดียวเท่านั้น ก็คือคุณแม่ของลูก
เป็นธรรมดาที่ระยะเวลาที่ประกอบไปด้วยความสุขนั้นจะต้องผ่านพ้นไปโดยรวดเร็ว ผิดกับความทุกข์ที่จะผ่านไปอย่างช้าๆตาออสมาอยู่ที่บ้านได้ร่วมสองเดือนก็มาลาเพื่อเดินทางไปปักใต้
ถ้าลูกกลับมาคราวหน้า ลูกจะกลับมาอยู่แล้วอยู่เลย จะไม่มาลาให้คุณแม่ต้องใจหาย บางทีการมาลาครั้งนี้ของลูก คงจะเป็นการมาลาครั้งสุดท้าย เพราะคราวหน้าเราสองคน ก็คงจะไม่ต้องลากันอีก
คุณแม่ครับ คุณแม่มีธุระอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนี่ลูก อันก็รู้ว่าแม่ไม่มีธุระอะไรนอกจากงานทางบ้านเล็กๆน้อยๆจะให้แม่ทำอะไรลูก
เปล่าครับ อันอยากจะชวนให้คุณแม่ขึ้นรถไปกับบ้าน ไปเที่ยวเล่นนอกบ้านบ้าง
บ้านใครเนี่ยอัน
เดี๋ยวคุณแม่ก็ทราบครับ เชิญนั่งก่อน ช้างเจ้าช้างลูก แอด แอดลูก ไปกราบคุณย่าซะสิ ส่วนเจ้าตัวเล็กเนี่ย ชื่อเจ้าแอลครับ สมใจจ้ะ ไปกราบคุณแม่สิ
กราบเท้าคุณหญิงเจ้าค่ะ
คุณเปรม คุณเปรม ฉันโดนเข้าแบบนี้อีกแล้ว แต่คราวนี้ไม่ใช่คุณเปรม เป็นตาอ้านลูกของคุณเปรม และไม่ใช่มีแต่ตาอ้นคนเดียวหรอกคุณเปรม มีตั้งสองคน น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน